โอเค สวัสดีกันทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมเอง ไนท์คนเดิม เพิ่มเติมคือเกมเดียว ก็เหมือนเดิมอะไม่ต้องถามอะไรมาก ก็จะเล่นเกมเดิม เพิ่มเติมคือเกมเดียว ทุย อ่ะ กดเลยรอมาแต่งตาลิบินเหรอ ภาพจะเล็ก เพราะผมก็ไม่รู้ว่าภาพมันจะย่อหรือภาพมันจะใหญ่ มันเป็นที่เครื่องอะ ผมไม่รู้เลย มันเป็นที่เครื่องผมไม่รู้เลย ห้องไหนก็ได้ มันไม่ใช่อุปสรรคใช่ไหมห้องไหนก็ได้ ห้อง เอ ไอ ผมจะไม่เล่นนะ ห้อง เอ ไอ ผมไม่เล่นนะ เกลียดห้อง เอ ไอ นะ หรือห้อง เอ ไอ หรือห้องไอเหี้ย ถ้าพ่อแม่คนใดที่ดูอยู่ขอและมีคำหยาบขออภัยเพราะคำหยาบเป็นสิ่งที่ดี แฮ่ถึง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  ต่อไปเรื่อยๆ ตอนที่เราผมจะ ผมจะไม่พูดอะไรเลย นอกจากเล่นมุก เงียบไปได้เหี้ยตึงตึงตึง ดูพวกเขาสิ พวกเขาอย่างกันเล่นยิงลิงชิงบอล ที่เย็ดบอลกลางสนาม อะไรเนี่ยยมทูตปีกเขียว ทุยยมทูตปีกแดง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  เมื่อไหร่จะถึงตาผมเล่นเนี่ย ไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมใครเป็น caster เขาก็พูดกันทั้งนั้นแหละ ใครที่เป็น caster เขาก็พูดกันทั้งนั้นแหละไม่มีคนไหนก็ไม่พูดหรอก แต่เขาไม่พูดก็แสดงว่าเขาก็บ้าแล้ว ถูกไหม คอมเมนต์นั้นมั่งดีอยากให้ทำอะไรอ่ะคอมเมนต์ด่าก็ได้ถ้าเกิดไม่ดีอ่ะจะได้แก้ตัวได้จะได้แก้แก้ตัวถูก คอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ห้ามเอาโควยอมา โควยอเมื่อไหร่กูแบนแน่ ใครจะท้าทายก็มาเลยครับ มาเลยครับใครจะท้าทาย มาให้เจอบ้านด้วยนะ ใครจะท้าทายมาเลย ถ้าเราถามอายุเหรอ อายุร้อยปีทุย อายุสิบปีถึงกระดูกแล้วเติงเติง ผมเล่นตานี้เสร็จผมจะเลิกเลยเหมือนคำเดิมๆ เพิ่มเติมคือเล่นไม่เคยจบเลยสักรอบ อ่าฮะผมไม่ไปหา ผมเป็นถ้วยถังกะละมัง มันจะแอบตรงนี้ โคกับกังตรงนี้ อ๋อ ถ้าจบไปก็คือคลิปนี้จบเลยไม่มีตาต่อเข้าใจ คลิปจะมาเป็นช่วงๆ บางทีอาจจะมารวดเลยก็ได้ ดูนั่นสิมันคือบั๊ก คนอาจจะมีบั๊กมาหลอกเราด้วยเกมนี้ ไม่ผมถูกจับแล้ว คุณฟูของ รับชมโฆษณาเพื่อรับเหรียญ ผมไม่กด กดไปปุ๊บโคโยตี้มาปั๊บ ใช่ไหมพี่นนท์ ถามว่าใครที่พูดด้วยนั่นก็คือพี่ แต่ไม่ต้องถามชื่อพี่ผม ผมก็พูดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ใครกวนตีนมาถามกูดูแบรนด์แน่ เจ็ดกลูกูแบรนด์แน่ แต่ใครเคยเล่นไหมครับตอนตีสามมั่ง เป็นยังไงบอกด้วยส่งรูปมาก็ได้ เอ็นตี้สามศูนย์สามหรือฮีโร่บายนั่นแหละ ใครเจอบอกด้วย ส่งรูปมาได้ ที่เฟซ ไม่ทิ้งลิงก์ เขียนไปนายเฉยๆ จะขึ้นรูปผมเลย ไม่ผมไม่บอกคำตอบ เพราะว่าผมจะไปเปลี่ยน แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าด้วย ไม่ต้องส่งมาเยอะ โอเค let's go now to you like today is today มาเป็นภาษาอังกฤษเลย ถึงถึงถึง อ๋อแอบชัก
ช็อกเกนช็อกช็อกเกน
อืมทุกท่านครับ นี่แหละครับ นี่แหละ ทำไมถึงคนไทยทำไมพิสกิจทำคนพิสกิจ ทำให้คนไทยเข้ามาเยอะ แต่คนไทย ต้องตั้งชื่อแบบนี้ด้วย ผมผิดหวัง ผมจะแบนเขาหรือหรือไม่ ไม่ใช่ จี เอ็ม กูไปแล้วแปวแววแวว จี เอ็ม แปลว่า game mode เข้าใจตรงกัน จี เอ็ม แปลว่า game mode What the fuck What the fuck say มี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  มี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  มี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  I the fuck say เบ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  อ๋อโหด เพื่อนเราโหดมาก โอเค โอเค now you do lo อ่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณ อ่าฮะทีมตามหาชนะนะครับ โอเค เราก็เล่นกันจบจบแล้วรอบหนึ่งอย่างสัญญาผมจะเลิกแล้ว เลิกเล่นอีกต่อเลยเดี๋ยวเราจะมาคอย อัพใหม่ โอเค บ๊ายบาย